โอ๊ย พี่พร นี่พี่พรเป็นอะไรอะคะ หมายถึงคุณสันติ หุยตองจาเหรอคะ ฉันไม่รู้หรอกนะคะว่าคุณมีความแค้นอะไรต่อกันน่ะแต่ว่าคุณอย่าสร้างเวรต่อกันเลยอีกนะคะ ฉันสัญญาว่าฉันจะทำบุญไปให้ ไม่นะ อย่านะพี่พรอย่านะ อย่านะ
ดีดีคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเซน เซน พี่พรก็ถูกดวงวิญญาณเข้าสิงเป็นสิบสิบดวงเลย
อะไรนะ นี่
เซน เซนระวังนะเซน
คุณเซน หลบไป คุณเซน เดี๋ยวผมตามไปเอง
อย่าครับผู้กอง เขาไม่ใช่คนปกติ ดีดี คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณสันติใช่ไหม แล้ววิญญาณบริวารมากมายที่สิงอยู่ในร่างผู้หญิงคนนั้นก็เป็นบริวารของเขาใช่ไหม
ใช่
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้